เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับนางบีแล้วก็สามีอย่างอ้ายสติ๊กค่ะ ซึ่งหากใครที่รู้จักนางบีกับอ้ายสติ๊กนะคะ ต้องทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าทางด้านอ้ายสติ๊กนั้นพูดภาษาไทยได้คล่องมากๆเลยค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าอ้ายสติ๊กเนี่ยยังชอบพูดภาษาอีสาน หรือเถียงกับนางบีเป็นภาษาอีสานราวกับว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ และตอนนี้ค่ะทางด้านนางบีนะคะ ก็ได้พาลูกๆทั้ง 3 คนอย่างน้องออสติน หนูเจส แล้วก็น้องเจนสันค่ะ กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยกันแบบถาวรพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ ตามคำเรียกร้องของลูกๆนางบีเนี่ยแหละค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เด็กๆทั้ง 3 คนของนางบีค่ะ ได้อาศัยอยู่กับคุณพ่อซึ่งเป็นสามีเก่าของนางบีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ แต่ล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่ามันกลับเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาเบาๆ หลังจากที่ทางด้านนางบีค่ะ ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ไปต้อนรับลูกๆทั้ง 3 คน และในคลิปช่วงหนึ่งค่ะทางด้านนางบีนะคะ ก็ได้ดีใจจนน้ำตาไหลออกมา ก็เหมือนกับว่าทางด้านนางบีเนี่ยได้มีการหันไปกอดลูก 2 คนค่ะ ก็คือน้องออสตินแล้วก็หนูเจส แต่ไม่ได้หันไปกอดน้องเจนสันที่ยืนอยู่ด้านหลังค่ะ ซึ่งจากช่วงจังหวะสั้นๆของคลิปนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่ามันกลับกลายเป็นดราม่าค่ะ มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ในทำนองที่ว่าทำไมทางด้านนางบีเนี่ยไม่หันไปกอดลูกคนเล็กบ้าง เหมือนคนเล็กอยากให้แม่กอดนะ เห็นหลายคลิปแล้วไม่กอดคนเล็กเลย ซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทำเอานางบีนั้นเดือดอยู่พอสมควรค่ะ ได้ออกมาโพสต์ถึงคนที่ดราม่าว่าตนเองนั้นรักลูกไม่เท่ากันค่ะว่าเหมือนที่คิดไว้ไม่มีผิดว่าคลิปนี้ต้องมีดราม่าแน่ๆ เพราะฉันไม่ได้กอดหลวงพ่อ ไม่ได้กอดจากคลิปสั้นๆแค่นี้ แปลว่าฉันไม่รักลูกหรอ แล้วคลิปที่ผ่านๆมาเวลาฉันกอดหลวงพ่อ แต่ไม่ได้กอดคนอื่นๆ ก็แสดงว่าฉันไม่รักลูกคนอื่นเหมือนๆกันสินะ เดี๋ยวรอบหน้าจะปลุกบักเขียบขึ้นมากอดนำ อย่าให้มันมีดราม่าว่ากอดผู้นั้นว่ากอดผู้นี้หลังจากที่นางบีโพสต์ค่ะ ต้องบอกว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนางบีกันเพียบเลยค่ะ ว่าอย่าไปใส่ใจคอมเมนต์ในเชิงลบแบบนี้ ซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าอย่าตัดสินใครเพียงแค่เห็นคลิปสั้นๆเท่านั้นค่ะ